ช่วงนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศคุณวีริศ หุ่นเจริญในช่วงดินน้ำลมฝนกันนะคะ มีคำเตือนเรื่องของการเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงใน 24 จังหวัดของประเทศไทยค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก แต่ว่าแนวโน้มในการเกิดเนี่ยจะเป็นยังไงถามคุณวีริศกันดีกว่านะคะ
ครับทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดว่าแนวโน้มการเกิดฝนฟ้าคะนองนั้นน่าจะเพิ่มขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งส่วนหนึ่งน่าจะเป็นผลดีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่นะครับกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภัยแล้งนะครับฝนที่ตกลงมาก็น่าที่จะช่วยบรรเทาเรื่องของภัยแล้งได้บ้างเพราะว่าภัยแล้งตอนนี้ส่งผลทั้งเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์นะครับรวมถึงผู้ที่นะครับอยู่บริเวณตามคลองคันดินด้วยนะครับ
ดินบ้านคลองบางสะแก
ถนนคันดินบ้านคลองบางสแกหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านกลุ่มอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีทรุดตัวลงในคลองลึกกว่า 5 เมตรยาวกว่า 100 เมตรครับทำให้ผู้ที่ใช้เส้นทางสัญจรเดือดร้อนต้องเลี่ยงไปใช้ถนนเส้นอื่นที่ต้องผ่านที่นาชาวบ้านจำนวนมากครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะเร่งว่าจ้างผู้รับเหมาเข้ามาซ่อมแซมถนนช่วงที่ดินทรุดนะครับพร้อมกับเสาเข็มเพื่อป้องกันดินสไลด์ซ้ำอีกครับ ส่วนที่จังหวัดสตูลครับกลุ่มผู้เลี้ยงแพะเพื่อขยายพันธุ์ขาดแคลนหญ้าที่นำมาเลี้ยงแพะเพราะว่าน้ำในลำคลองที่ใช้รดหญ้าแห้งขอดจนน้ำเค็มรุกเข้ามาแทนที่ครับทำให้แพะที่เลี้ยงไว้กว่า 80 ตัวประสบปัญหาขาดอาหารผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกนะครับส่วนชาวประมงพื้นบ้านในจังหวัดสงขลาต้องหยุดออกจับสัตว์น้ำมานานกว่า 1 สัปดาห์แล้วครับหลังสภาพอากาศที่ร้อนจัดทำให้ฝูงปลาหนีมาอยู่ในแหล่งน้ำที่ลึกขึ้นครับ ส่วนพายุลมแรงที่เกิดขึ้นในระยะนี้นะครับยังสร้างความเสียหายให้กับหลายพื้นที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหนองพระนะครับเข้าตัดกระแสไฟฟ้าในพื้นที่บ้านโป่งแคตำบลท่าหมื่นรามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อป้องกันอันตรายและเร่งซ่อมแซมระบบไฟฟ้าหลังช่วงเย็นวานนี้ครับเกิดพายุลมแรงทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่น 14 ต้นและมีบ้านได้รับความเสียหายต้นไม้หักโค่นทับบ้านอีกหลายหลังคาเรือนด้วยกันครับ วันนี้จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ยังคงต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงอยู่นะครับนอกจากพิษณุโลกแล้วนะครับที่บริเวณของภาคเหนือนั้นยังมีอีก3จังหวัดที่ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับก็คือที่บริเวณของจังหวัดน่านอุตรดิตถ์แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับส่วนบริเวณของภาคอีสานวันนี้มีถึง14จังหวัดด้วยกันที่ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะครับก็มีทั้งเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูนะครับอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมานะครับรวมถึงบริเวณของบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีด้วยนะครับและที่บริเวณของภาคตะวันออกเองก็มีพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะครับก็คือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ ช่วงนี้แม้ว่าจะมีฝนตกลงมานะครับแต่ว่าสภาพอากาศยังคงร้อนจัดในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ภาคเหนือครับวันนี้ภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าน่าจะยังคงมีอากาศร้อนจัดอยู่นะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 40 ถึง 43 องศาเซลเซียสครับส่วนบริเวณของพื้นที่ภาคอีสานวันนี้นะครับอากาศยังคล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะครับโดยที่ไม่มีจังหวัดไหนนะครับมีอากาศร้อนจัดคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดนะครับของแต่ละจังหวัดไม่น่าจะเกิน 39 องศาเซลเซียสในวันนี้ครับมาดูกันที่ภาคกลางกันบ้างครับยังคงมีหลายจังหวัดนะครับมีอากาศร้อนจัดก็อย่างเช่นที่บริเวณของจังหวัดนครสวรรค์ยัง 43 องศาเซลเซียสเหมือนเช่นเดิมนะครับและที่บริเวณของอุทัยธานีกาญจนบุรีนะครับยังคงมีอากาศร้อนจัดเช่นเดียวกันอุณหภูมิสูงสุดสูงกว่า 40 องศาเซลเซียสส่วนกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 38 องศาเซลเซียสครับและที่บริเวณของพื้นที่ภาคตะวันออกวันนี้นะครับก็ไม่มีจังหวัดไหนนะครับมีอากาศร้อนจัดโดยส่วนใหญ่ก็จะมีอากาศร้อนคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดน่าที่จะไม่เกิน 39 องศาเซลเซียสครับมาดูกันที่ภาคใต้กันบ้างครับ อากาศนั้นยังคงร้อนนะครับโดยเฉพาะที่บริเวณของสุราษฎร์ธานีนะครับและที่บริเวณของจังหวัดตรังวันนี้ 39 องศาเซลเซียสส่วนจังหวัดอื่นๆก็คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดนะครับไม่น่าจะเกิน 39 องศาเซลเซียสในวันนี้แต่ว่าสำหรับจังหวัดกระบี่ตรังสตูลนะครับวันนี้ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนฟ้าคะนองตกลงมาช่วยคลายความร้อนได้บ้างนะครับคุณธรเดชคุณพรวดีก็เป็นสภาพอากาศที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็คาดว่าอย่างที่บอกไปฝนน่าจะเพิ่มขึ้นแต่สำหรับกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
วันนี้ไม่มีฝนนะครับ <laughs> จะมีอีกทีก็คาดว่าน่าจะมีโอกาสนะครับคือวันศุกร์
ค่ะ อื
นะครับก็มาลุ้นกันว่าจะมีเยอะไหมเพราะว่าถ้ามีเยอะก็น่าที่จะช่วยคลายร้อนในช่วงนี้ลงได้บ้างนะครับ
ม ค่ะตอนนี้ก็คือใจไม่ดีกลัวว่าแล้งเนี่ยจะไปยาวนานมากนะคะถึงแม้จะบอกว่า16นี้จะเข้าหน้าฝนแล้วก็ตามทีนะคะ
ครับแต่ตอนนี้ครับก็สำหรับวันนี้เองเนี่ยคาดว่าช่วงเวลาที่น่าจะมีฝนตกเนี่ยเยอะที่สุดนะน่าจะอยู่ในช่วงเย็นนะครับก็มาลุ้นกันว่ามีพื้นที่ไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาเลยครับ
ค่ะ